เดี๋ยวลูกสาวมาก่อนนะฮะตุ๋น มาเร็ว อย่ามึนลูกสาว เร็วๆดูมันดูมัน ดูมัน จะมาไม่มา จะให้พ่อขังไหม ฮะ จะออกไม่ออก ดูมัน มานี่ ไข่ตุ๋น หนูอยากเข้ามานอนในห้องอีกไหม หรือหนูจะนอนอยู่ในกรง หนูจะออกมาดีๆปะ จะมาไม่มา มานี่ จะมาไม่มา มาเร็ว อือหือมาฉี่อะไรตรงนี้อีก เดี๋ยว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  ไม่เลียวไหมลูก มานอนในห้องนะฮะ นี่ ห้องก็โดนมันยึดไปแล้ว มาเร็ว มา มุดไปแล้ว จับหางไม่ทันด้วย โผล่ทั้งนี้